ผมเด็กชายพิจารณาทองเสริมครับ ชื่อเล่นเพชรครับ มาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย Nonthaburi ครับ มาเข้าค่ายเป็นครั้งแรกเหรอครับ ก็เป็นค่ายที่สนุกสนานครับ ได้สาระความรู้มากเลย แล้วก็เมื่อกี้ก็เพิ่งไปเต้น Speed David มาหน้าเสาธงก็สนุกดีครับ อยากให้น้องมาร่วมเต้นกับพี่นะครับ ถ้าเกิดว่า มาก็อาจจะเจอพวกพี่เต้นอยู่หน้าเสาธงก็ได้นะครับ ก็มาเต้นด้วยกันได้ครับ พี่ไม่หวง จะดูไหมครับ
สุดอ้างว้างสปีดเดวิด ลม โดเลมีคากีเต่ามาดม โดเรมอนเป็นลมพอว่าตดเป็นพิษ
ว่า steve DAVID ตดดังปิด
โดเรมอนเป็นลม โดเรมีคากีเต่ามาดม โดเรมอนเป็นลมพอว่าตดเป็นพิษ
สามสี่สุดอ้างว้างสตีฟเดวิดตดดังปิดโดเรมอนเป็นลมโดเรมีปักกีเต่ามาดมโดเรมอนเป็นลมเพราะว่าตดเป็นพิษเอ้าสุดอ้างว้างสตีฟเดวิดตดดังปิดโดเรมอนเป็นลมโดเรมีปักกีเต่ามาดมมาโดเรมอนเป็นลมเพราะว่าตดเป็นพิษโอเคเราได้ต้องอาบมา จับมือจับมือจับมือ ดีนะ อ้างว้างสตีฟเดวิดตดดังปิดโดเรมอนเป็นลมอะโดเรมีปักกีเต่ามาดมมาโดเรมอนเป็นลมเพราะว่าตดเป็นพิษอ้าสุดอ้างว้างสตีฟเดวิดตดดังปิดอะโดเรมอนเป็นลมโดเรมีปักกีเต่ามาดมมาโดเรมอนเป็นลมเพราะว่าตดเป็นพิษเออสุดอ้างว้างสตีฟเดวิดตดดังปิดอะโดเรมอนเป็นลมมาอะโดเรมีปักกีเต่ามาดมมาโดเรมอนเป็นลมเพราะว่าตดเป็นพิษสุดยอดปรบมือหน่อย ผู้หญิงหน้าบอกว่างานเข้าแล้ว